เมโร่อายุขวบกี่เดือนนะ
1 ปีกับ 1 เดือน
1 ปีกับ 1 เดือนครับ ดูแล้วบ้างตอนนี้โคตรซน อันนี้ อยู่ในกรง <laughs> วันนี้ไปเล่นน้ำมา อยู่ดูหน้าตาชัดๆนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะวน เมโร่ เดี๋ยวอย่าออกอย่าออกเข้าไปเข้าไปเมโร่เข้าไป โซนครับโซน โตขึ้นเยอะมากครับตอนนี้ หนูเมโร่อายุขวบกว่าขวบ1 ขวบ 1 เดือน มาที่ไฟสว่างนะมองไม่เห็น ชอบว่ายน้ำนะครับ เมโร่